ก็สวัสดีครับน้านัทนักตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้ก็จะพามาตกปลากระสูบนะครับ ยามเช้านะครับ แต่เช้าเลยนะครับนี่ฮะเหยื่อที่ใช้นี่ครับ เพอร์มีฮาวนะครับ มาติดตามดูว่าผมจะมีตัวกลับบ้านหรือเปล่านะครับ โอเคครับ ไปชมกันเลยครับ อื้อหือโดนแล้วครับ โดนแล้วครับนะฮะสูบแหนครับ สุดยอดครับ โดนแล้วครับ โดนแล้วครับท่านผู้ชม เนี่ยกัดใกล้แล้วฮะ นี่ครับ กระสูบแหนครับนี่ครับ อื้อหือโดนแล้วครับ นี่ฮะ กระสูบแหนครับ สุดยอดครับ โดน โดนแล้วครับ นี่ฮะกระสูบจุดครับ สุดยอดครับ โดนแล้วครับ โอ้โห นี่ครับ ตามมากัดใกล้ๆ เลยฮะ ไซส์สวยนะครับ ตามมากัดใกล้ๆ เลยครับ นี่ครับ สุดยอดครับ นี่ครับ สภาพหมายครับท่านผู้ชม ก็วันนี้ออกมาแต่เช้านะครับ ตอนนี้ก็เวลา 6 โมงนะครับ เป็นเวลา 1 ชั่วโมงนะครับ อากาศร้อนมากนะครับ หาตัวยากมากนะครับวันนี้ เพราะว่าฝนไม่ตกเลยนะครับ ก็มาดูผลงานกันครับวันนี้ครับ นี่ฮะ ปลากระสูบประมาณ 10 ตัวนะครับ หาตัวยากมากเลยนะครับ อากาศร้อน ปลาก็ไม่ค่อยกัดนะครับ ก็ยังมีตัวได้เล่นนะครับ ก็ฝากนะครับ ติดตามนะครับ ช่องของผมด้วยนะครับ KONNOI สตูดิโอนะครับ ฝากเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปด้วยนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กด Subscribe นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนในคลิปต่อไปด้วยครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากเอาไว้แค่นี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า โอเคครับ สวัสดีครับ